ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยค่ะ เพราะว่าติดงานสั่งค่ะลูกค้าตอนนี้งานเริ่มเบาบางลงแล้วนุชก็เลยถือโอกาสมาเปิดการขายมีดให้ลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะลูกค้า มาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก sup9 นะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบสามจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว หก นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยค่ะลูกค้า ค่ะ เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่สองเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก sup เก้า ค่ะลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยค่ะ ตัวสันแต่งสันหยักสวยงามมากค่ะลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สามนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่สามราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวของใบมีด สิบสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก sup เก้า นะคะ เล่มที่สี่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มค่ะ เล่มที่ห้าราคา หนึ่งพัน รวมส่งจ้ะ เล่มที่หกนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ค่ะ เล่มที่หกราคา หนึ่งพัน รวมส่งจ้ะ ค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่เจ็ดราคา เก้าร้อย รวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้วค่ะ เล่มที่แปดราคา เก้าร้อย รวมส่งโอนค่ะ ราคาพร้อมโอนนะคะ อันนี้ถ้าปลายทางจะบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ ใครพร้อมโอน โอนได้เลยค่ะ คุ้มกว่าถูกกว่าเยอะค่ะ ลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีดหนึ่งเดือนรับเคลมหนึ่งครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ